สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามากินข้าวกับตำบักถั่วนะครับ แล้วก็มีลาบปลาดุกนะครับผม ลาบสุกนะครับ ผักก็สิมีผักกาดนะครับผม แล้วก็มีผักกวางตุ้งนะครับ ผักกาดขาวนะครับผม แล้วก็มีพริกสดนะครับ มามามาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับผม ตำบักถั่วกับลาบปลาดุกนะครับมื้อนี้ แซ่บๆ ครับผม ใส่ซ้อนนะพี่น้อง มือมันจับยาก แซ่บคือเก่าพี่น้อง นะครับ เอาบักพริกกัดใส่นำนี่นะครับ ตำบักถั่วครับผม สุดยอดของความแซ่บพี่น้อง นะครับ มีพริกขั่วนำเนาะนะครับผม มีพริกขั่วนำ ตำบักถั่วแซ่บๆ เผ็ดๆ นะครับ